มา EP สองนะครับ ก็วันนี้ก็ถอดเสื้อให้ดูเลยนะครับ ดูดูลายกล้ามเนื้อ เพื่อนๆทุกคนก็จะได้มีกำลังใจในการออกกำลังกายต่อไปนะครับ ที่มาถอดเสื้อให้ดูไม่ได้หมายถึงอวดนะ ก็ อันนี้ก็จะมาพูดถึง กล้ามเนื้อซิกแพคหรือกล้ามเนื้อ อ่าอะไรนะ abdominal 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 ลงมาแบบนี้เห็นปะมันจะเป็นประมาณนี้กล้ามเนื้อซิกแพคเห็นไหมทุกคน ผมก็ ไม่ได้เขมวท้องนะก็คือท้องปกติเลยนะครับ เนี่ยเวลาเวลาอยู่กับแสงแดดมันก็จะเห็นลายกล้ามเนื้อชัดเลยนะครับ กี่ลูกเอ่ย หนึ่งอ่ะพูดผิดหนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าหกหกลูกยังไม่ชัดประมาณสี่ลูกประมาณนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคนถามผมมาว่า โค้ชจำเป็นที่เราจะต้องเล่นท่าคันบ่อยๆไหมจำเป็นที่จะต้อง sit up บริหารหน้าท้องไหม อ่า อันนี้โค้ชแบงก์ก็จะมาพูดให้ฟังว่าการการบริหารหน้ากล้ามเนื้อหน้าท้องแบบนั้นน่ะ มันก็เป็นการบริหารกล้ามท้องจริงเพื่อนๆแต่พอดีว่าอย่างนี้นะครับน้องๆ มันพอดีว่ามันก็ มันก็ไม่สามารถที่จะไปลดไขมันบางส่วนได้ ไขมันส่วนเกินมันไม่สามารถลดได้ เราลองพิจารณาถึงคนอ้วนคนที่มีพุงดูสิ เราจะมาเล่นท่าคันได้ไหม เราจะมายกขาขึ้นยกขาลงได้ไหม ไม่ได้นะ เพราะมันติดหน้าท้องนะครับ ดังนั้นแล้ว เวลาที่คนเราเนี่ยมันมี body fat อยู่ที่ประมาณ อ่า ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดไปถึงสามสิบสามสิบสี่สามสิบห้าอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆทุกคน มันก็จะบดบังทำให้ไม่เห็นกล้ามเนื้อซิกแพคเพราะว่าไขมันส่วนเกินนะครับ แล้วตอนนี้ทุกคนบนโลกนี้เกิดมาเนี่ยมีซิกแพคหมดนะครับ มันก็จะเป็นตามกรรมพันธุ์ว่าสี่ก้อนบ้างหกก้อนบ้างแปดก้อนไปถึงสิบก้อนตามกรรมพันธุ์เลยนะครับ ซึ่งเราไม่อาจที่จะไปเปลี่ยนแปลงได้เมื่อใดเมื่อหนึ่งที่เราออกกำลังกายไปเนี่ยแล้วไขมันเรามันลดเนี่ยแล้วเราก็ต้องควบคุมการกินอาหารด้วยนะ เราจะไม่กินอาหารแบบ กินแคลอรี่เกินนะครับ เราจะไม่กินแคลอรี่เกินประมาณนี้นะครับ อ่าแล้ว body fat ของเรามันอยู่ที่ผู้ชายเราเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยมันก็จะเห็นซิกแพคแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคน การที่จะเห็นซิกแพคได้ก็คือ เราจะต้องไปเล่น weight นะครับ เล่น weight ก็คือเล่น weight training อ่าเล่นเล่น weight training เล่น weight มั่งเล่นอ่าฟิตเนสบ้างนะครับ แล้วก็ เราก็จะเล่นประมาณสักสามวันแล้วก็พักวันหนึ่งอ่าครบสามวันแล้วก็พักวันหนึ่งอย่างเงี้ยอ่าวันนี้เล่นกล้ามเนื้ออกนะอ่ากล้ามเนื้ออกบนนะ อกล่างนะ อย่างนี้นะครับ กล้ามเนื้ออกล่าง กล้ามเนื้ออกบน นะ หมายถึงเล่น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 ช่วงบนนะครับ แล้วต่อมาพอวันที่สองปุ๊บเล่นอะไร วันที่สอง เล่นอะไรต่อ อ่าเราจะมาเล่นอ่ากล้ามเนื้อแลบนะอ่าปีกแผ่นหลังให้กว้างนะ แล้วก็หลังที่หนานะ อันนี้มันอันนี้เราก็จะแยกวันเล่นนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้ออะไรนะไบเซปนะ อะไรเงี้ยวันที่สองแล้วเล่นแบบนี้ประมาณวันที่สามเราก็จะมาเล่นกล้ามเนื้อขานะ อะไรประมาณนี้ กล้ามเนื้อขา เราอาจจะเล่นกล้ามเนื้อขาเสร็จปุ๊บ เราก็ เราก็จะกลับมาแก้กล้ามเนื้ออกต่อประมาณนี้ อันนี้คือครบสามวันแล้ว พอวันต่อมาพอเราพักแล้วอย่างเงี้ยเพื่อนๆทุกคนเราเราพักแหละเราไม่ได้พักเฉยๆนะเราก็ cardio ได้นะครับ cardio ก็คือการวิ่งก็ได้ การเดินชันก็ได้ เนี่ย การการ cardio บางคนบอกไม่จำเป็นหรอก อ่าบอกตามตรงว่าจำเป็นนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ปอดเราแข็งแรง หัวใจเราแข็งแรงนะครับ แล้วก็ แล้วมันก็จะทำให้สร้างสร้างฮอร์โมนเขาเรียกว่าฮอร์โมน เอสโตโรนใช่หรือเปล่าไม่รู้จำผิด ประมาณนี้มันก็จะสร้างฮอร์โมนเอสโตโรนขึ้นมานะครับ แล้วก็คนที่มีฮอร์โมนเอสโตโรนขึ้นมา ไออะไรนะ growth hormone นั่นแหละประมาณนั้นแหละ แล้วก็มันก็จะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ คนที่มีฮอร์โมนประเภทนี้ อ่า ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีครับ